เราเดินทางกันไปในพื้นที่ของตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลากันบ้างที่นี่ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเยอะพอสมควรค่ะบริเวณปริมาณน้ำในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมของจังหวัดสงขลาก็บอกว่ายังสูงนะคะเป็นเหตุให้ส่งผลกระทบในเรื่องของการสัญจรการเข้าออกหมู่บ้านเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องช่วยเหลือโดยการใช้รถทหารล้อใหญ่
ค่ะ
FTS ค่ะเข้าให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะแต่ว่าจากข้อมูลล่าสุดนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายในส่วนของด้านชีวิตและทรัพย์สินค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันที่ 9 ธันวาคมนะคะทำให้ในพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งขมิ้นหมู่ที่ 8 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 4 ค่ะตำบลนาหม่อมซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะหมู่ที่ 4 ตำบลนาหม่อมนั้นซึ่งได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ 700 ครัวเรือนแล้วก็เสี่ยงกระทบหนักอยู่ที่ 100 ครัวเรือนนะคะโชคดีค่ะที่ทางอำเภอนาหม่อมนั้นมีการแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้าทำให้ขนย้ายสิ่งของได้อย่างทันท่วงทีค่ะส่วนความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับท่านนายอำเภอนาหม่อมนะคะแล้วก็ส่วนราชการในพื้นที่ก็ปรากฏว่ายังคงมีฝนตกลงมาอย่างหนักซึ่งวัดปริมาณน้ำฝนได้ประมาณอยู่ที่ 148.4 มิลลิเมตร น้ำยังคงท่วมขังในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านควนจงของตำบลนาหม่อมอย่างต่อเนื่องระดับน้ำล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาค่ะวัดได้ประมาณ 500-100 เซนติเมตรหากฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องคาดว่าปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงวัน 2 วันนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากมักเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกปีเมื่อมีมรสุมพายุหรือฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันค่ะทำให้อำเภอนาหม่อมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนอีกทั้งยังได้เฝ้าระวังเหตุด่วนฉุกเฉินและจัดตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวไว้รองรับโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการค่ะ
ค่ะ
ถ้าดูจากปริมาณน้ำฝนนะครับ ก็คิดว่า น่าจะทรงๆอยู่ระดับนี้นะครับ ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมากนะครับ แต่ว่าได้รายงานวิทยุไปยังจังหวัดแล้วนะครับ ทางพื้นที่เองก็เตรียมการแล้วก็เมื่อวานโดยเฉพาะอย่างนี้เมื่อคืนนะครับ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมนะครับ แล้วก็ขนของขึ้นที่ปลอดภัยนะครับ รวมถึงแจ้งเตือนผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ให้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย การช่วยเหลือหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังโรค นะครับโรคระบาดหรือสิ่งของเครื่องสาธารณูปโภคต่างๆ ที่เสียหายก็อยู่ระหว่างสำรวจนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะฟื้นฟูเยียวยา ให้ระมัดระวังในเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ที่จะหนีน้ำเข้ามาในบ้านนะครับ เรื่องของโรคต่างๆ ที่จะมาพร้อมกับน้ำท่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนู หรือท้องร่วงท้องเสีย
สำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นนายอำเภอนาหม่อมได้นำทีมจิตอาสาพระราชทานและอส.ร่วมกับเจ้าหน้าที่มณฑลทหารบกที่ 42 และเจ้าหน้าที่สภ.นาหม่อม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเพื่อให้การช่วยเหลือ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการไปยังที่ปลอดภัย พร้อมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังได้รับความเดือดร้อนจากการเข้าออกปากซอยนะคะ เนื่องจากปริมาณน้ำที่สูง รถจักรยานยนต์ รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรได้ การเข้าไปช่วยเหลือจึงต้องอาศัยเรือ แล้วก็รถยนต์ล้อใหญ่หรือว่า FTS ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการ ยกของของชาวบ้านขึ้นที่สูง การอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ที่ น้ำท่วมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วันนี้เราก็มาในเรื่องของการแจกจ่ายอาหาร เพื่อให้สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ในแต่ละมื้อก่อนช่วงนี้นะครับ คือเป็นการช่วยเหลือเร่งด่วนก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีชุดประเมินสถานการณ์ของ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองพันมณฑลทหารบกที่ 42 นะครับ อยู่ที่ประจำของแต่ละอำเภอนะครับ เช่นเดียวกันในอำเภออื่นๆนะครับ ก็จะมีหน่วยทหารที่มีชุดประเมินสถานการณ์นะครับ ก็อยู่ใน แต่ละอำเภออยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะประสานงานตรงนั้นได้นะครับ ในส่วนของอำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมนะครับ ก็สามารถประสานงานมาโดยตรงนะครับที่ผมได้นะครับ เบอร์โทร 0894665188 นะครับ ผมพันเอกเอกวริศชอบชุผลครับ ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ 42 ครับ